สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดถึงเรื่องเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนบางส่วนเนี่ยยังไม่ยอมรับใน LGBTQ ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อกาฟิลค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ น้องคิดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนบางส่วนไม่ยอมรับใน LGBTQ คะ
หนูคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวค่ะ
หนูคิดว่าเรื่องกฎหมายที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหตุผลส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับการเลี้ยงดู แล้วก็ กฎหมายที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังมีเรื่องสื่อนะคะ สมัยก่อนที่ทำให้แบบ มันจำกัดเพศ ก็จะคือเพศชายแล้วก็เพศหญิงค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยก็คือ การเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัวเนี่ยค่ะ มันไม่เหมือนกันเลย พ่อแม่ของแต่ละครอบครัวค่ะ ก็ยังจะมีความหวังกับลูกตัวเองอยู่บ้างในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีเรื่องการสืบทายาทค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วก็จะมีเรื่องชื่อเสียงของแต่ละครอบครัวด้วยค่ะ เขาก็อาจจะกลัวขายหน้าต่างๆ นานา แล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุผลนะคะ ในแต่ละครอบครัวเลยค่ะ เรื่องครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก การที่จะมีครอบครัวแบบนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาพิสูจน์ การที่ การเป็นเพศที่3นะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ไม่มีเพศไหนนะคะเหนือกว่าเพศอื่นๆ ก็คือทุกเพศเท่าเทียมกันหมด ก็ หนูรู้สึกว่าอาจจะไปเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเพศที่3ในสมัยก่อน ที่มันจะแบบนำเสนอสิ่งที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งหลายๆ ปีหลังๆมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น หนูรู้สึกว่าในปัจจุบัน ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ ส่วนเรื่องกฎหมายนะคะ เพราะว่า LGBTQ เนี่ยค่ะ ที่ใช้ชีวิตอยู่คนพวกนี้ค่ะ ยังไม่ได้มีกฎหมาย หรือว่ายังไม่มีนโยบายมารองรับในความเป็นเพศของเขา ก็มันเหมือนแบบยังคุ้มครองเขาไม่ได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ในต่างประเทศนะคะ มันจะมีหลักคิดแล้วก็มี คุ้มครองด้วยค่ะ มันก็จะมีภาพต่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมของเพศเดียวกัน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนคำนำหน้า ของเพศของบุคคลข้ามเพศอะค่ะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ พูดถึงเรื่องสื่อต่างๆในสมัยก่อนนะคะ LGBTQ นะคะ สื่อต่างๆในสมัยก่อนเนี่ยจะน้อยมาก ก็จะมีแต่สื่อให้เสพเกี่ยวกับชายกับหญิง ฉะนั้นนะคะในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครผิดแปลกไปจากสองเพศนี้ก็คือแปลกแยกไปเลย แต่สิ่งที่สังเกตได้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีสื่อที่ทำให้โลกนะคะ เปิดกว้างขึ้น คนก็เลยยอมรับขึ้น เพราะว่าในโลกเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเพศที่เป็นเพศที่ 3 ที่หญิงรักหญิงชายรักชายก็คือ LGBTQ นั่นแหละค่ะ มีสื่อให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะในโลกนี้ จะมองภาพจำก็คือ LGBTQ เนี่ยเป็นตัวตลก ก็คือเหมือนแบบตัวแทนของความตลก เป็นคนสร้างสีสัน ก็คือถ้าสมมติ LGBTQ เนี่ยบางคนถ้าสมมติไม่เก่งจริงๆ หรือไม่มีอะไรโดดเด่นเลย ก็จะถูกบูลลี่ หรือถูกโดนเหยียดได้ค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ในคนยุคนี้มีคนยอมรับใน LGBTQ แล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะยอมรับทั้งหมดค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะมาเป็นสื่อในการที่ ทำเหตุผลของคนที่ไม่ยอมรับใน LGBTQ ค่ะ ขอบคุณค่ะ